ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ วิ่งรูดศูนย์กับสาม ฟันสาม เจาะศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สามสาม สามห้า สามเจ็ด ตัวเน้นสามศูนย์ ชุดสามตัว สามศูนย์สี่ และ แปดสามศูนย์ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ